ช่อง YouTube แล้วก็พศดรเกียรติวัฒน์พยาการช่อง Facebook ครับ เพื่อชมการ ถ่ายทอดสดนะครับการฝึกซ้อมร่วมกันของนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติอินโดนีเซีย พบกับทีมตัวแทนมหาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือทีมสี่คนชาย ครับ ทีมชาติอินโดนีเซียครับ การแข่งขันก็ จะบรรจุไว้ในรายการซีเกมในปีนี้ครับ สี่คนชายและสี่คนหญิงครับทั้งสองอีเวนต์ เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับ ทีมชายสี่คนชายครับ มาดูทางด้านผู้หญิงมั่งครับ ผู้หญิงก็มีบรรจุกันในซีเกมเหมือนกันเอามาดูสิ อ่า อ่าสี่คนหญิงลงไปสนามแล้วปั่นหยอดไปแล้วครับ อินโดนีเซีย โอ้โหมองที่ธนบุรี เตะไม่ตาย อ้าว อ่ะผู้หญิงเป็นไงบ้าง สู้กันได้ไหมเอาเปิดได้ครับเหยียบเลยครับลูกนี้โอ้โห ชงขึ้นมาเหยียบไม่ตายติดบล็อกอีกครับ โอ้โหเกมพลิกไปพลิกมา สูสีคู่ขี้ ผู้หญิงเราก็ ต้องเตรียมไปสู้กับ เวียดนามนะครับ เวียดนามก็เป็นแชมป์เก่าครับเป็นแชมป์คิงคัพด้วยนะครับสี่คนหญิง อ่ายังสู้กันต่อครับสี่คนหญิงมา โอ้โหหลังเท้าปั่นไป นะครับเอา เตะ เอา ทีมหญิงของเรายังแต้มยังสูสีไหม สิบสี่เท่าไหร่ครับนะ ทีมทีมชายบล็อกสามคนสองลูกติดต่อกันนะครับ โอเคครับมาดูทีมชายกันครับทีมหญิงเสร็จสิ้นลงไปแล้วครับ เสิร์ฟไป พลิกเน็ต โอ้โห เตะลงครับตรงนี้ อืม เหวี่ยงไปครับตรงนี้เปิดได้ ชงได้โอ้ลูกเข้าสนามครับ เปิดได้ชงได้ ชงจ่ายนะครับ ตัวทำสองตัวนะ ตัวชงต้องชงจ่ายได้ว่าจะชงหน้าซ้ายหรือหน้าขวา อ๋อ มาดูทีมชายกันนะครับ โอ้โห เปิดออก ครับมีการยืนบังผู้เสิร์ฟไว้สามคนนะครับฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โห ครับยืนหันหน้าเข้าหาผู้เสิร์ฟทั้งสามคนนะครับ เพื่อยืนบังลูกเสิร์ฟไว้ไม่ให้คู่ต่อสู้เห็นชัดเจนเขาก็ยังเปิดได้ครับชงช็อต เปลี่ยนเสิร์ฟครับเวียงไปโอ้โหลูกนี้พลิกเน็ตยังเปิดได้ชงได้ เตะออกซะนี่ เตะลงหน้าซ้ายทัดออกครับโอ้โห โอ้เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับทีมชายสี่คน มาดูทางด้านผู้หญิงครับ กำลังสูสีคู่ขี้อยู่ครับแต้มไม่ห่างครับแปดต่อห้า ดูสิผู้หญิงเราเป็นไงบ้าง เป็นเกมที่สนุกสนานนะครับเพราะมันมีนักกีฬาเพิ่มขึ้นในสนามจากเดิม ที่เล่นเซปักเสิร์ฟในวงกลมสามคนแต่เสิร์ฟท้ายคอร์ตตอนนี้เล่นสี่คน วันพื้นที่จะ น้อยลงนะครับนักกีฬาเยอะขึ้น แล้วมีบล็อกหลังครับสองคนบ้างสามคนบ้าง มีโอกาสที่บล็อกเยอะนะครับถ้าฝึกมาดีๆ อ่าโอเคครับเสร็จสิ้นแล้วครับทีมหญิงโอ้โห เป็นที่สนุกสนานกันมากนะครับ ก็อยากให้ผู้ชมได้ติดตามชมต่อไปนะครับว่าการฝึกซ้อม ทีมอะไรประเทศชลบุรีกับทีมชาติอื่นๆที่จะตามมา ก่อนการแข่งขันซีเกมขอให้ท่านได้ติดตามชมการแข่งขันต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ